ไม่มีใบไม้ใบใด ไม่ร่วงหล่น ไม่มีคนคนใดที่เกิดแล้วไม่เดินไปสู่ปลายทาง คือความตาย ก่อนวันผลัดใบเราจะจากโลกนี้ไปอย่างไร ศาสนาต่างๆ พูดถึงความตายต่างกัน แต่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เราควรตายอย่างสงบสุข แม้คนไม่เชื่อเรื่องชาติหน้าก็ต้องการตายอย่างสงบสุขเช่นกัน ชีวิตสมัยใหม่ มองความตายเป็นเรื่องที่ไกลตัว แยกขาดจากการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ยิ่งเทคโนโลยีการรักษาในปัจจุบันก้าวหน้าขึ้นเท่าไหร่ มนุษย์ยิ่งเชื่อมั่นในอายุขัยที่ตนปรารถนามากขึ้นเท่านั้น เรามักเห็นเครื่องมือทางการแพทย์ ช่วยกู้ชีวิตยามวิกฤต ยื้อชีวิต ชนิดสู้ไม่ถอย แม้แต่ผู้ป่วยวัย แปดสิบ หรือ เก้าสิบ ที่อวัยวะเสื่อมทรุดก็กลับถูกปั๊มหัวใจอีกหลายครั้งหลายครากว่าจะหมดลมในที่สุด หรือเราหลงลืมไปแล้วว่า ชีวิตไม่ได้มีแค่ร่างกาย หากยังปรากฏจิตวิญญาณและจิตใจที่ควรให้ความสำคัญไม่แพ้กัน
การดูแล รักษาผู้ป่วยระยะสุดท้าย หลักทางสากลเราจะใช้วิธีการรักษาแบบประคับประคอง หรือที่เรียกว่า palliative care โดยมีจุดมุ่งหมายต้องการให้ผู้ป่วยระยะท้ายมีคุณภาพชีวิตที่ดี และจากไปอย่างสงบ สมศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ปัจจุบันทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำหนังสือแสดงความจำนงที่จะไม่รับการบริการทางสาธารณสุขที่เป็นไปเพียงเพื่อการยืดการตาย ในช่วงท้ายของชีวิต หนังสือนี้เป็นเครื่องมือการสื่อสารระหว่างผู้ป่วย กับญาติและบุคลากรสาธารณสุข ในภาวะที่ผู้ป่วยไม่สามารถที่จะแสดงความจำนงด้วยตัวเองได้ สิทธิในการทำหนังสือแสดงความจำนง ล่วงหน้านี้ได้รับการรับรองอยู่ในมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ผู้ใกล้จากไปหากมีสติและได้สื่อสารบอกความปรารถนาภายในของตนแก่ลูกหลานย่อมทำให้การตัดสินใจครั้งสำคัญคลี่คลายลงได้ ปัจจุบันการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายแบบประคับประคองที่เรียกว่า Palliative Care ได้กลายเป็นกระแสความสนใจ ซึ่งหมายถึงการบรรเทาความเจ็บปวดขณะที่ชีวิตยังคงมีคุณภาพพูดคุยกับลูกหลานญาติมิตรได้ สะสางภารกิจที่ค้างค้างให้หมดห่วงก่อนจากไปอย่างสงบ
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าประเทศเราก็พัฒนาไปได้ดี คือการออกให้มีอนุมัติให้มีการทำสิ่งที่เรียกว่า living will Living Will จริงๆหลักการเดียวกันนะ ว่าคนไข้หนึ่งคนที่เขารู้อย่าลืมคนไข้ทุกคนเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองแพทย์ไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตเขา ถ้าเมื่อไหร่เขาเป็นเจ้าของชีวิตตัวเขาเองและเขารู้ว่าขณะนี้การเจ็บป่วยของเขาเป็นอย่างไรอย่างไรถึงจุดจุดหนึ่งเขาน่าจะมีส่วนในการตัดสินใจว่าฉันจะขอไม่ไม่ต้องการทำอะไรที่รุนแรงไปกว่านี้ ฉันพร้อมที่จะไปละแต่ตรงนี้ภายใต้เงื่อนไขที่คนไข้ต้องได้รับรู้สภาพโรคของความเป็นจริง ไม่ใช่เข้าใจผิดหรือแพทย์ไม่ได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องทั้งหมด
กฎหมายมาตรา สิบสอง ในพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จึงเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยให้ผู้ป่วยวาระสุดท้ายสามารถกำหนดการตายของตนโดยปราศจากความทุกข์ทรมานจากการรักษา
ระยะสุดท้ายของผู้ป่วยเนี่ยตัวผู้ป่วยเองไม่สามารถที่จะทนต่อความเจ็บปวดในโรคที่มันเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยเราจะไปเสริมเติมให้เขาเพื่อให้เขา คลายตรงนี้ลง เช่น ยามอร์ฟีน ยาแก้ปวดอย่างแรงที่จะไปให้ ออกซิเจนที่จะไปให้ แล้วก็สิ่งแวดล้อมพวกเตียงพวกอะไรต่างๆ ที่จะไปช่วยฟื้นฟูเขาแม้กระทั่งที่เราเรียกว่ากองทุนตำบล ก็จะมีระบบของการดูแลจากท้องถิ่นในการที่จะมาสร้างสิ่งแวดล้อม เช่นทางด้านศาสนาอะไรต่างๆเนี่ยมาเกื้อหนุนเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของเขานะ เขาเรียกว่ามีความสุขที่ปลายทางเอาง่ายๆไม่ทรมานจนเกินไป